ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมายามกับหนูนะครับกับหนูที่เขาได้ใส่ไว้เมื่อวานนี้ครับ นี่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาครับ เดี๋ยวเลย เมื่อวานมาใส่ก็บ่ได้ถ่ายครับบ่ได้ถ่ายเลย ฟ้าวพี่น้องมาค่ำโพด มาไปลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิได้บ่มันสิหมานบ่ นี่หลังแรกพี่น้องหลังแรกบ่ติดครับ วานไว้นี่ล่ะ หลังที่สองก็บ่ติดเด้อพี่น้อง นี่ครับหลังที่สองก็บ่ติด หลังที่สาม หลังที่สามก็บ่ติดพี่น้อง หลังที่สี่ หลังที่สี่นี่ก็บ่ติด เดี๋ยวใส่เสียบใหม่ก่อนพี่น้อง หลังที่ห้าก็บ่ติดพี่น้องแต่ว่าหั้ง หั้งพานอยู่ นี่ครับ นี่หูมันเนาะพี่น้องนี่หูมันนี่ ขวดใหม่ๆอยู่นี่ครับ อันนี้ก็ขวดใหม่ๆอยู่พี่น้องนี่ ขวดเมื่อคืนนี่ บ่แล่นครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งพู้นพี่น้อง ไว้มากินเมื่อคืนนี่ มากินเมื่อคืนนี่ หลังนี่ก็บ่ติดนะพี่น้อง หลังนี่ก็บ่ติด นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้ยินป่ะครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม จะถือว่าตัว หนูเท้าครับหนูหน่อยหน่อยหนูหน่อยหนูพอดีพอดีเนี่ย บ่ถือว่าตัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับ ได้แล้วแต้มแรกของเขาพี่น้อง เนี่ย เป็นยังไงพี่น้องตัวพ่องามๆนี่นะครับบ่ได้ใหญ่ เดี๋ยวมาไปลุ้นกันต่อเลยพี่น้อง ลุ้นกันต่อเลย โอ้ตัวนี้หลังนี่พานพี่น้องเดี๋ยวผมเฮ็ดบ่วงใหม่ก่อนครับ นี่หลังนี่พานพี่น้อง ใส่ไม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อเลยครับผม ชึบปึ๊บ โอ้นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่พี่น้องนี่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้ครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่พี่น้อง เป็นยังไงครับ สองตัวได้พี่น้อง แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยมือนี่ ไปไปต่อเลยครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับ <coughs> ไปลุ้นกันต่อพี่น้องมันจะอีกได้อีกวะ จะหมานบ่ โอ้หลังนี่ผ่านพี่น้อง หลังนี่ผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ เฮ็ดบ่วงใหม่ก่อนครับ ไปพี่น้อง เราก็เฮ็ดบ่วงใหม่เรียบร้อยแล้วครับ หลังนี่ผ่านพี่น้อง โอ้ย อ่ะไปต่อได้ครับ นี่ก็ผ่านนี่พี่น้อง หลังนี่ก็ผ่านนี่ครับ ไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อรุ่นเราจั่งมาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวเหลือสามหลัง ทางพุ่นครับ อันนี้บ่แม่นข้าวเด้อพี่น้องนี่ หญ้าครับ หญ้า บ่าวผู้ทันได้เฮ็ดข้าวอยู่ ทันได้หว่านอยู่ ว่าสิดำเอาว่าซั้น ก็ท่าน้ำ หลังนี้ หลังนี้ก็บ่ติด หลังนี้ก็อยู่ซื่อซื่อพี่น้อง ส่วนหลังนี้ หลังนี้ก็บ่ติด หลังนี้ก็บ่ผ่านพี่น้องบ่แล่น นี่หลังนี้เขาใส่ไปปากงูเลย ปากงูเลยก็ก็บ่ติดครับ หมดแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องมื้อนี้ผลงานของเรา ได้สองตัวครับ ก็บ่วงยี่สิบหลัง ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพอได้ออมอยู่ครับ เพิ่นก็ มาปั่นหน้าครับ มาเสาเนี่ยอยู่เด้ พี่ เบิ่งหน้ายากจังอย่างนี้ครับเจ้าของรถก็ได้สงสัยเมียด่า เมียด่ามาติ โอ้
เมียด่ามา
นี่แหละเป็นตาสั่งครับ
แม่ตัว
ได้สองตัว เบ้าเหรียญเบ้าหัวซื้อได้เหรอพี่น้อง เพิ่นบ่ด่าดอก แต่ว่าหังจม ครับผมพี่น้องครับนี่ผลงานของเขานะครับผลงานของเขามื้อนี้ได้สองตัวพี่น้อง ตัวนี้ถือว่าก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ก็พองามๆนี่ครับซ้ำแขนนี่แหละครับนี่ ใหญ่กว่าแขนเล็กน้อย ถือว่า พอดีครับซ้ำนี่บ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่น้อย พอได้ออมพี่น้องได้สองตัวครับมื้อนี้ ถือว่าคุ้มอยู่ครับหมานอยู่กับบ่วงยี่สิบหลังเนาะครับเนาะ เฮาก็ยี่สิบหลังนี่เฮาก็บ่แม่นว่า ใส่ห่างกันกับเฮาใส่ถี่กัน <laughs> เพราะว่าเพราะว่าอยากได้ครับอยากได้หนูก็ได้ใส่ถี่กันเนี่ย ก็ถือว่า ถือว่าหมานพี่น้องก็ถือว่าโอเคเลยครับ นี่แหละครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้กู้มาพี่น้องไว้ถ้ารุ่นมื้ออื่นมื้อรุ่นนำอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อรุ่นเฮาก็จั่งไปลุ้นกันใหม่พี่น้องว่ามันจะมันจะมาติดอีกบ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็ ขอฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานถิ่นสมบูรณ์ ของเฮานำแหน่เด้อครับขอให้พี่ให้น้องได้ติดตาม ช่องของเฮาพอได้เฮามีมีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิป หาคลิปการหาอยู่หากินหรือว่าหาคลิปการดำรงชีวิตของคนภาคอีสานนี่นะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้หลาย เดี๋ยวอันใดบ่ดีอันใดบ่ถูกเดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงให้มันดี ให้มันดีมันถูกมันดีขึ้นกว่านี้นะครับเนาะ ผมก็ฝากช่องอีสานถิ่นสมบูรณ์นำด้วยครับผมผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ